สวัสดีครับ ผมเพจากเพจลับมีดโดย Narin Phe นะครับ วันนี้มีของหายากมาให้ชมครับ ปังตอของลุง Takeda ลุงแกทำปังตอสองไซส์นะครับ เป็นไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ เล่มนี้เป็นไซส์ใหญ่ ส่วนคมเล่มนี้นะครับ ยาว ยี่สิบสองจุดเจ็ด มิล กว้าง สิบเอ็ดจุดสี่ มิล สันหนาที่โคน สาม มิล ไล่ปลายประมาณ หนึ่งจุดแปด มิลนะครับ นี่จะเห็นแนวลามิเนตชัดเจนนะครับว่า ลามิเนต สาม layer แกนกลางเป็น Aogami Super Steel หรือว่า Blue Super นะครับ ประกบด้วย soft stainless ตรงรอยประกบ soft stainless จะบางๆนะครับ <coughs> ส่วนเหล็กแข็งจะหนาหน่อย เทสความคมดูนะครับ มีดของ Takeda ทุกเล่มเลยนะครับ ถ้าเราใช้นิ้วลูบแบบนี้ เราจะรู้สึกว่าตรงกลางมันเป็นแอ่ง แล้วก็จะมานูนตรงแนวคมนี่ครับ เหมือนเป็นกระดูกหมูตรงแนวคม จะนูนขึ้นมา ตรงสันก็เหมือนกันครับ ลักษณะตรงขอบบนล่างเนี่ย มันจะเป็นสันหนากว่า แล้วตรงกลางจะเป็นแอ่ง ลองดูส้นมีดนะครับ ลองดูทางส้นมีดเนี่ยครับ มันจะเป็นแอ่งตรงกลาง แล้วก็มาใหญ่ตรงหัวถอยสุดแล้วจะชนผนัง ปังตอ Takeda นี่ไม่ใช่ปังตอสำหรับงานสับนะครับ เป็นปังตอ slicer สำหรับงานหั่น หั่นผัก หั่นหมู หั่นเนื้อ หั่นปลานี่ให้เว้นก้างนะครับ ไปสับก้างปลาไม่ได้นะครับ มีดจะบินได้ สับกระดูกไม่ได้นะครับ นี่เป็นข้อบ่งใช้ครับ สำหรับงาน slicer เป็นปังตอบางนะครับ ไม่ใช่ปังตอสำหรับสับนะครับ เป็นปังตอบาง สำหรับงานที่ต้องการความคมสูง ด้ามอวบใหญ่เต็มมือนะครับ ด้าม ฝากติดตามเพจผมด้วยนะครับ ลับมีดโดย Narin Phe จำหน่ายหินลับมีดสังเคราะห์ญี่ปุ่น หินธรรมชาติญี่ปุ่น แล้วก็บริการลับมีดนะครับ ใครที่ต้องการติดต่องานลับมีดให้ส่งรูปมีดมาให้ผมดูก่อนเพื่อตีราคาค่าลับนะครับ ต้องเห็นมีดก่อนนะครับถึงตีราคาได้ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ